อุ้ย เต็มปากครับกระดี่ลุงใหญ่ครับ โดนอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทริปแม็ก300,000นะครับ ที่แถวบ้านสร้างปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ทีมลุงใหญ่ส่ง นักตกปลามา2ท่านนะครับ ผมน้าหมูครับน้าแจ็คนะครับมือขวาของผมเอง เดี๋ยววันนี้รู้ครับว่ากระดี่ WG ของเรานี่จะ มีผลงานมากน้อยเพียงใดติดตามชมครับ ปลาสั้นเหรอวะ
นั่น
25วะกระดี่ WG ครับ เคลียร์
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ตัวที่สองตัวที่สองครับ
กระดี่ ปากให้ลูก ดีนะลูก เต็มปากครับ กระดี่ WG นะครับจากค่ายลุงใหญ่ นี่ครับ ติดรางวัลแน่ เจอกันครับฉลองที่สุพรรณ
อุ้ย อุ้ย
ไม่ได้ช่างเลย ไปคดีเลย คดีเลยครับ
ตีลุงใหญ่ครับ
WG นะครับ
วันนี้นะครับ
ยอดครับ
มีคนเกิดวันนี้นะครับเด้งมาหน้าเฟซผมนะครับ ใครที่เกิดวันนี้นะครับ มารับ
เต็มปากครับกระดี่ลุงใหญ่ครับ
นะครับของขวัญวันเกิด
ปากเลย
เอาไปต่อยอดตกได้เงินแสนนะครับ
สามแข่งไม่มีแห้วนะครับ
ไปเลย
นักแข่งหมายเลข179นะครับความยาว44นะครับได้เลขเบิ้ล1,000 บาทนะครับจากน้ำมันออสตา
เลขศูนย์ตลอดนะ ศูนย์ 5 0 หาแบบเป็นเลขศูนย์ศูนย์แล้วเวลาก็เบิ้ลตลอดเลยนะ
228นะครับเบิ้ล เบอร์4ความยาว44นะครับ2รางวัลจากน้ำมันออสตาหมดแล้วนะครับ
โดนอีกแล้วครับ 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 มาแล้วครับ
ยิงอะไรโอ้ยปลาช่อน ปลาบูเอาวะ
โอ้โห
ปลาบูได้วะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
นี่นะครับ ปลาบูนะครับ BWG นะครับ เก็บทุกงานสามแข่งก็ มีตัวเป็นโดน
มาอีกแล้วครับ
เอา
นี่
วิ่งเลยมึง
ขี่มาขี่มาต้องให้ปลดเลย จะได้ไม่เสียเวลา คำ